Under the maple tree.
โอเค ตอนนี้ฉันก็เข้าใจมาที่สุดแล้ว ทุกๆอย่างที่ฉันทำมันลงไปรั้งเธอไว้ยังไงเธอก็ไม่อยากจะอยู่แล้ว ตอนนี้เธอเองมีความสุขจะตาย แบบนี้มันก็ถูกแล้วภายในตอนที่เรามีกันทุกๆอย่างที่เราทำมันก็ดีที่สุดแล้ว และฉันทบทวนตอนนี้เมื่อฉันย้อนกลับไปในตอนที่กอดกัน ตอนที่ฉันทำให้เธอมีรอยยิ้มและฉันไม่เคยคิดเลยว่าในต่อมา มันจะไม่มีเธอตรงนี้ ฉันลองคิดตอนที่น้ำตาไหลออกตาทำให้ฉันรู้ต่อให้รักใครมากเท่าไหร่ ยังไงก็ไม่ตลอดกาล ไม่ได้ให้ฉันคิดว่าจริงๆ ไอ้เรื่องนี้มันก็ยากจริงๆ ไม่อยากดึงเธอมาลำบากอยู่กับฉันถึงแม้ในตอนนั้นจะรักมากจริงๆ แล้วเราก็พยายามกันมาตลอดเพื่อจะกอดกันนานๆ เรื่องของเราสองที่ฉันเก็บเอามาใส่อยู่ในเพลงที่ตัวฉันเองก็ไม่คิดมาก่อนว่าจะพังแต่ตอนนี้ฉันก็รู้มาเองดีอยู่แก่ใจทุกๆอย่างที่มันเกิดฉันก็ไม่แปลกใจเพราะยังไงมันก็จบไม่ว่าในแบบใดเราต่างนะก็รู้มาเองดีอยู่แก่ใจถึงแม้วาดฝันก็ว่าตอนแก่ไปรักกันตลอดไม่คนมองแบบใดเสียงตอนเธออ้อนตอนนี้ฉันก็ยังชอบฉันยังจำมาตลอดไม่ว่าผมแตกปลายในตอนเธอยิ้มฉันยังจำในตอนเธอชิดและฉันดีใจที่อย่างน้อยมันก็ดีมากเคยเดินข้างเป็นคนที่เธอเคยปิ๊งดีแล้วที่ในวันนี้เธอนั้นคิดถูกแล้วในวันทิ้งและฉันขอโทษวันที่รู้ว่าตัวเธอจะไม่อยู่ฉันทำตัวแบบนี้ถูกและพูดไปไม่ทันคิดเธอไม่ควรจะไม่อยู่กับไอ้คนโลภเลยขอบคุณที่เธอรักแม้ว่าฉันโง่เกินตอนอยู่ใกล้กันคิดถึงเธอโคตรเลยโคตรดีตอนมีกันไม่มีวันโทษเธอตอนที่อยู่กับฉันไม่ต้องพึ่งโชคเลยเอามือโอบที่สะโพกตอนมีเธอโคตรเพลินถึงแม้ตอนนี้ไม่มีกันแต่ฉันยังจำได้ว่าเคยรักเธอที่สุดในโลกเลยตอนมีเธออยู่กับฉันไม่รู้โชคฉันใดที่นำพาเธอมาอยู่ในโลกฉันไงเรื่องบางเรื่องก็ไม่ควรที่จะพูดแต่ว่าเธอไม่เคยพูดแต่ฉันโง่พลั้งไปและฉันก็ไม่เคยคิดมาก่อนไม่เคยคิดมันหรอกว่าที่ฉันโคตรรักใครตอนที่เธอไปคิดอะไรไม่เคยออกแต่ยังจำมาตลอดเธอคือโลกทั้งใบรักกันเหมือนกับวันแรกฉันไม่เคยนึกตอนถึงทางแยกจนตอนนี้เราถึงทางตันดีแล้วเธอไม่ฝืนมันถ้ามันไม่มีทางแก้ต่างคนเอาไปใช้ชีวิตให้มันดีกว่านี้เพราะวันนี้มันไม่ใช่ทางแรกที่เราแก้กันมานานแต่ฉันยังจำมิถุนาวันที่คบกันเป็นวันแรกฉันไม่เคยคิดเลยสักครั้งตอนเธอไปจากฉันเพราะตอนนั้นเรื่องเคียงกันดีและฉันรู้มันคงยากก็จะรับแต่ตอนนี้เหลือแค่ฉันแล้วก็เพียงความจริงที่ไม่มีเธอข้างฉันฉันเลยเอาภาพนั้นมาประกอบแล้วก็เรียงตามศัพท์ถึงฉันคิดถึงมันจัดแต่เรื่องนี้ที่อยากบอกคือมีความสุขมากๆนะเพียงรวี